สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ บรรยากาศช่วง4 โมงแลงครับ โอ้เชมีตัดผมเหรอ เหมือนสาวนักเรียนมอเลย
เดี๋ยว จะไปตัด skin อันจะไปตัดอันนี้
skinhead เหรอ
จะไปตัดรองทรงเพราะว่าเขาตัดอยู่สองคนอยู่นั่น
เออเลิศ ใครตัด
อันพี่อะไรก็ไม่รู้แกชื่อ
เหรอ นี่ครับบรรยากาศ สวัสดีพี่มอสนะครับ
ตรงนี้ได้อีกเต็นท์ไหมอ่ะ
สวัสดีจ้า มาดูบรรยากาศ หน้าเวที โอ้ พี่น้องมาปูสาดแล้วครับ ปูสาดแล้วนะครับ โอ้ ปูสาดครับพี่น้อง มีสัญญาณบ่เดี๋ยวนี้ อิหยังคือเฝ้าแท้ ย้ายไปไส
พออยากง่ายศาสตร์นี่ง่ายได้บ่
ให้ถึกสีบ่
นี่แหละแหม
แม่
พี่น้องขออยากง่ายศาสตร์นี่ ให้ง่ายได้บ่
ศาสตร์ของศรีธนชัย น้อยร้อยลีลาพระใหญ่ถืกสีนะจ๊ะ
ง่ายได้บ่ ให้ง่ายได้บ่
ไปถามเอ็ดดี้เด้อ
เอา ไปแล้วครับ
ไปถามผัวก่อน ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม อู้เบียร์ ครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศ พี่น้องมาปูสาดลายแล้วครับ แดดร้อนมาก เจ๊โฮม สุดยอดเลยเจ๊โฮมอ่ะ โอ้รถ
ส่งรอดสังกะสีมานำเด้อ
ร้านค้าเยอะมากครับวันนี้ ติดกับภูเขาพอดีเลย
อาทิตย์ตาแล้ว เอาไหม
ฮอดบ่มื้อนี้
ฮ้อนอยู่
เนาะ
แต่ว่ามีร่มอยู่ใครอยู่ บ่ถึงกับฮ้อนแบบอบอ้าวอะไรนะ มันอยู่ใกล้ภูเขา มีร่มอยู่ บ่ถึงก็เป็นร่มจังซี่ <laughs> ดีขึ้นแล้วจ้ามาหันหนักอยู่
เศร้ากันไปไข่
เฮ็ดหยังก็เมื่อยเมื่อยจังซี่นะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว
ยอด
จ้า
ฮะ774
เป็นมาหยังเหรอ
774มานะ
เป็นมาหยัง
แล้ว774แล้วว่ะ
แต่ฟันเองยังบ่ถือ
แล้วบอกเลขเหรอ
แต่ฟันเองยังบ่ถือ
เอาเสียเขาเดี๋ยวนี้นี่ว่าได้หยัง 774
ครับพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL
ที่แกแล้วพ่อใหญ่นั่นเอาไปที่มันเอาไปเลยที่มันหมด
บรรยากาศรอบค่ำครับ โอ้ยฮ้อน แดดร้อนแดดร้อนแดดร้อน กำลัง อู้ฮ้อน
ตายละกูมื้อนี้แล้วไว้ยกตัวอย่าง
อู้แดดร้อนคัก สวัสดีครับพ่อหลอด
สวัสดีครับผม
โอ้ย
ของข่อยวันทุกข้อข่อยตัวนี้
ตัวละครเล่นไม่ได้เลยวันนี้
เออหมุนอร่อยอยู่
โหลดคลิปไม่ได้เลย ผมเลยใส่ทู่
ใจเลยนี่ใช่ไหม
วันตุคอไม่ได้เลย โหลดไม่ได้ แม่นบ่
เออ
พอใส่ทู่
ข่อยได้ใส่ ข่อยนี่ใส่ทู่ข่อยได้อยู่นี่
ทู่ได้อยู่
ครับทู่ได้อยู่
ทู่คอยได้สองสามคลิปละ
เปลี่ยนเลย
โอ้ย
สิเปลี่ยนไปใส่ทู่บ่มี
ว่า วันตุคอนี่จบเลยวันนี้ จบเกมกันไปเลย
เจ้าเกมมาเล่น
จบเกมกันไปเลยวันตุคอ บรรยากาศ อาบน้ำใส่นี่
ทีนี้
บอก
มันมีถังน้ำถังอยู่หมองนี้ถังน้ำกิโลเด้
บอกโอ้ฮันอาบดี
เพียงแต่ละ
ตักอาบเล่นบ่โอ้แจ๋ว
เนี่ย
สุดปัง
น้ำไหลน้ำสุดยอดสะดวก
สุดปังสุดปังแรงๆเลยอาบหมู่เฮาอันพุ่นละ
มีสองหม่อง ไป3 ทุ่มว่าไป
<laughs> เอา ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ อู้แดดครับ แห้งค่ำแห้งแดดครับพี่น้อง อ้าวศิวดลซื้อตัวไหนอ่ะ
ไม่อีหมูเห็ดอันเอาฮัลโหล เอาอยู่ในพ่ออยู่ในพ่อ13สิมาบ่
955มีบ่
ไอการเขาสิเว้าสู่ฟัง บ่บอกก็ได้
อ่ะว่ามา
เคยฝันเมื่อคืนเนี่ย แต่เลข25กับ29ก็00
25
25 29 00ไปซื้อ00
เพิ่นซื้อ55
มันจะบ่เบิดหลาย00
55ก็บ่หมดหลาย
มาสิมาอยู่นี่
มันสิเบิ้ลมันเบิ้ลดูเหมือนว่ามาศูนย์ศูนย์
พ่อจ๋า มีสูตรละ160อยู่บ่หนูมีเงิน160
โอ้ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม